เอกกี้ซียูสวัสดีครับ FC
สวัสดีค่ะ
ไป ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ เราก็จะเข็น รถของเราออกไปข้างนอกแล้วนะครับ ขนของออกไปไปพักเที่ยงกินข้าวก่อน FC พักไม่ใช่เที่ยงหรอกบ่ายๆแล้วเนาะ
<laughs> เอาไปแล้วเหรอ
บ่ายโมงกว่าแล้ว ก็หมดแรงกันเลย นะฮะ ถือว่าปีนี้โอ้ ฝนฟ้ามัน นะอย่างว่านะ FC ทำไปนะครับ นี่ก็เอาเธอใครจะนั่ง เพื่อความเท่าเทียมเพื่อความเท่าเทียม
ให้เขาดิ
เป่ายิงฉุบ
<laughs> เขาชนะขึ้นก่อน
<laughs>
<laughs>
โอ้ยค่อยตั้งใจแพ้นั่นแหละ
เลย
ขึ้นอย่า
เอาเอ็ดกัน
พูดมากอย่าพูดมาก
เอาเอ็ด
อย่าพูดมากเดี๋ยวเข็นลงน้ำเลย โอ้ สบายใจเลยนะ คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองอย่างนี้แหละเธอ
แม่นแล้วหนักไหมนี่
โอ้โหยังกับนางงามสาวไทยเลยอะกลางร่มด้วย สาวนางงามเจียงไฮ้กันนี่ ยิ้มที่หันมายิ้มยิ้มหวานๆนี่ นี่ <laughs> ลมเธอนี่สุดยอด <laughs> ลมงามเนาะ
ลมงามจริงๆ
โอ้ เอา FC
เข็นไปบดีอู้มาก
<laughs> ยังไงเราก็เป็นผู้แพ้ โอ้ยจักสิวาจังไดบัดนี้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮนา ข้าวก็เริ่มเกิดเริ่มขึ้นแล้ว FC น้ำขังน้ำท่วมแล้ว แต่ว่าที่ข้างบนที่เราทำเพราะว่ามันห่างเกิน FC มันห่างมากๆเลย
แม่น
นะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็ยังพออันนั้นได้อยู่เนาะ แต่นี่มันเกินห่างเกิน
ถ้ามันเป็นแบบอย่างเงี้ยได้อยู่พอยังแซมได้แต่ว่า
ใช่ ใช่
อันนู้นมันห่างเกิน
ใช่ตอนนี้เกินแล้วตอนนี้
ฮะ
เหนื่อยเกินแล้วตอนนี้ โอ้โห
<laughs>
ตายแล้ว
โอ
การเป็น้ผู้แพ้นี่ก็ มันทั้งเจ็บใจ และก็เหนื่อยกาย สองเท่า โอ้เอา ขอให้สบายซะเจ้ามันนี่ เป็นผู้ชนะซะ ตอนนี้ก็กำลังเดิน กลับบ้านกัน FC บ้านของเอกกี้ซียูนะครับ โน่นส่วนอันนี้ก็เป็นร้านค้า อยู่ติดริมถนน นะฮะ โอ้ ชีวิตผู้ให้
ชิวๆผู้ชนะย่อมได้เปรียบ
ของบักอาย <laughs> ล่ะ ตามนั้นเลย
<laughs>
เดี๋ยวถึงคลองก่อนก็สิเข็นลงน้ำ <laughs> สิเข็นลงน้ำเลยเพิ่งทะบึง ชนะก็ชนะไปนะ FC เมื่อย เมื่อยนี่หน่อยเอง
เออออกกำลังกายเด้อ
เอออาบสบาย
อ้วนอย่าแกล้งค่อยอ้วนอย่าแกล้งค่อย อ้วนอย่าแกล้งค่อย ลุ้นเยี่ยวแดดแตก
ไป
เอ้ยได้มองเลยบัดนี้
โอ้ยเหนื่อย สนุกสนานกันไป FC โอ้ยเมื่อย
ท่าสวยขนาดนี้เลย
ไปนั่งพักก่อนโอ้ยเข็นเจ้าเหมือนเข็นกระสอบข้าวเป็นสิบสิบลูกอ่ะโอ้ย
โอ้ปลาลูกดอก เห็นบ่
หามาไฟมากินแกเหนื่อยโอ้ยพูดไม่ออกเลย FC เมื่อยคอแหบคอแห้งอ้าวฝากคลิปไว้ตัวนี้ก่อนบ๊ายบาย FC ก่อน
สายันสัญญา
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะรอดแล้ว